สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอปอ Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคน Oh my gosh วันนี้เป็นคลิปที่ สาม กันแล้วนะจ๊ะที่ทำแต่น้องลิซ่าของเราแอดบอกแล้วว่าอย่าให้น้องซุ่มเงียบไปไหนนะจ๊ะเพราะโผล่อีกทีหนึ่งจะมีงานแล้วก็รูปภาพตามมาเต็มเป็นขบวนจริงๆทุกคน โดยในรอบนี้เนี่ยรู้สึกว่าน้องลิซ่าของเรานะจ๊ะไปขึ้นปกนิตยสารที่มีความ art สูงมากๆเลยนะ เขาชื่อว่า AnOther นะจ๊ะ ซึ่งเขาก็มีการมาโพสต์หน้า Facebook และช่องทางต่างๆของเขาเป็นที่เรียบร้อย เอาตรงๆแม่แอดยอมรับเลยว่าเป็นนิตยสารที่แอดเนี่ยไม่ได้รู้จักมาก่อนหน้านี้ แล้วก็เพิ่งมาเห็นเขานะ เขาก็บอกว่าเป็น magazine แบบ Autumn แล้วก็ Winter นะ โดยช่างภาพในครั้งนี้นะจ๊ะ ก็คือคุณจอห์นนี่ดูฟอร์ดและก็ styling คุณเคที่ชิริงฟอร์ดซึ่งก็น่าจะทำงานกับนิตยสาร AnOther เนี่ยมาหลายครั้งแล้วแทบจะเป็น styling เลยหรือเปล่า แต่แอดก็ไปสืบมาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อย เรามาเริ่มกันก่อนจากลุคที่น้องลิซ่าของเราแต่งมากมายนะจ๊ะ คือมีความแฟนตาซีมากเหมือนตัวละครหลุดมาจากเอ่อหนังแอคชั่นแบบฮีโร่แต่ก็ไม่เชิง มันยังมีความเป็นแฟชั่นอยู่ คือมีความแบบ บอกไม่ถูก มีความมหัศจรรย์ใน Alice Wonderland ไหม มีความ Harley Quinn บางแบบบางสไตล์ แล้วก็มีการไปถ่ายในคล้ายๆแบบสวนสนุกร้างอะไรประมาณนี้ หรือมันมีเครื่องเล่นเก่าๆที่น้องลิซ่าเท้าอยู่หรืออะไรเงี้ย ทรงพงทรงผมก็ทำให้เราอะไปสะท้อนและนึกถึง Harley Quinn แบบไกลๆปลายๆหางๆหน่อยอะแต่ว่าน่าจะได้ inspiration มาจากแบบ ธรรมชาติผสมปนเปกันกับความเป็นแฟนตาซีไหม เพราะว่ามีทั้งเชอร์รี่ มีดอกไม้ มีการเป็นเทพีดอกเอ่อเดซี่ ดอกทานตะวันสีขาว น้องม้าลาย คือลุคหลายแบบมากๆ แต่ก็แอดบอกไม่ถูกว่าลุคมันคืออะไร ให้นิยามว่าเป็นลุคที่แฟนตาซีแฟชั่นได้ไหม เออ ก็น่าจะเป็นไปได้นะจ๊ะ ส่วนตัวแอด แอดก็รู้สึกว่าแบบเป็นอะไรที่แปลกใหม่ แล้วก็ไม่เห็นน้องลิซ่าแต่งลุคแบบนี้มาก่อนเลยแล้วกันเนาะ มันมีความแยกออกไปจากลุคที่เคยแต่งที่มันดูแบบ เออฟูฟ้าฟูฟูอะไรประมาณนี้ แต่อันนี้มันมีความแฟนตาซีจริงๆ ดูเหมือนหลุดมาจากหนังแฟนตาซีอะ เข้าใจไหม แล้วทุกคนคิดเห็นยังไงกับลุคนี้บ้างก็พูดคุยกันไว้ได้นะจ๊ะ ระหว่างที่แอดกำลัง run ภาพไปเรื่อยๆ แอดก็จะอ่านให้ฟังด้วยนะว่านิตยสารตัวนี้คือมาจากไหนอะไรยังไงนะจ๊ะ แอดไปทำ เอ ไอ มาแล้ว <laughs> สรุปรวบยอดมาให้ฟังเขาบอกว่านิตยสาร AnOther Magazine เนี่ยเป็นนิตยสารแฟชั่นและวัฒนธรรมสัญชาติอังกฤษ ก่อตั้งในปี สองพันหนึ่ง โดย Jefferson Hack และนักออกแบบ Alexander McQueen คุ้นไหมจ๊ะ แล้วก็มีส่วนร่วมในยุคเริ่มต้นเรื่องความดังจัดว่าดังในระดับสากล โดยเฉพาะในสายแฟชั่นอาร์ต ความคิดสร้างสรรค์และไฮแฟชั่น เพราะเจาะกลุ่มแฟชั่นดีไซเนอร์ ศิลปิน และผู้ที่สนใจวัฒนธรรมร่วมสมัย แต่ถ้าเทียบกับ Vogue และ Harper's Bazaar อาจจะไม่ mass ขนาดนั้น ทว่ามีเอกลักษณ์และได้รับการยอมรับสูงในวงการแฟชั่นโลกนั่นเองจ้าจบปึ้งไปหนึ่ง ส่วนคนที่จะมาเป็นช่างภาพนะจ๊ะ คุณจอห์นนี่ดูฟอร์ด แอดก็ไปสืบในส่วนของหน้า ไอ จี เขาก็มีการขึ้นรูปน้องลิซ่า แล้วก็กดลิงก์ไปที่เว็บไซต์ของเขาก็ถือว่ามีผลงานที่ โอ้โห กับหลายแบรนด์หลายนิตยสารหลายภาพก็มีความ art มีความ portrait เอ่อเสน่ห์แสงเงาของเขาถือว่าใช้ได้กันเลยทีเดียว แล้วก็ถ่ายทอดความสวยงามของน้องลิซ่าออกมาได้แบบ ปึ้งปึ้งปึ้งปังปังปังมากๆจริงนั่นเองนะจ๊ะ ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือคุณ styling คุณ Katie Shillingford เขาก็เปลี่ยนโปรไฟล์ของเขาเนี่ยให้เป็นรูปน้องลิซ่าเลย ซึ่งตรงนี้แอดก็ไม่รู้ว่าเป็นการทำครั้งแรกหรือว่าพอถ่ายผลงานอะไรก็เปลี่ยนภาพโปรไฟล์หรือเปล่าไม่ทราบได้ แต่ถ้าเกิดเป็นการเปลี่ยนโปรไฟล์ครั้งแรกนี่จะบอกเลยว่าเขาน่าจะ hype น้องลิซ่ามากจนเอาขึ้นมาเป็น <laughs> ภาพตรงหน้า ไอ จี นั่นเองนะจ๊ะ ใครที่เคยติดตามเขามาก่อนก็น่าจะรู้แต่แอดเนี่ยเพิ่งมาเจอเขาครั้งแรกเลยนะวันนี้เนาะ แล้วก็แอดไปดูหน้าเว็บไซต์เขาเหมือนกันผลงานของเขาเนี่ยโอ้โหร่วมงานกับศิลปินชื่อดังหลายท่านเหมือนกัน แล้วก็อย่างที่แอดบอกเลยว่าเขาก็มีการร่วมงานกับนิตยสาร AnOther เนี่ยหลายๆเล่มอยู่แล้ว แล้วก็มีภาพอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยนะจ๊ะเป็นผลงานแบบหลายวงการบาซาร์ก็มีอะไรก็มีคือเป็น styling ให้กับหลายปกนิตยสารเลยนั่นเองจ้าอ่ะก็เลยเอามาฝากกันในคลิปนี้นะทุกคนนะ ก็คือแอดกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่เมื่อกี้นี้นะจ๊ะเอ้าตายแล้วน้องลิซ่าปล่อยปกอีกแล้ว คือแบบตกใจมากจะมีอะไรไม่รู้เซอร์ไพรส์ทุกวันนะจ๊ะแต่วิวเนี่ยแทบจะไม่ขึ้นตามเลย ตอนนี้ช่องแอดนะจ๊ะต้องการการกดไลค์แล้วก็การคอมเมนต์เป็นอย่างมากนะจ๊ะช่วยกันนิดนึงนะทุกคนนะยังไงก็มาหวีดลุคนี้มาให้คะแนนมาพูดคุยวิเคราะห์อะไรก็ว่าไปกันได้นะจ๊ะก็สำหรับคลิปนี้ก็มากันประมาณนี้แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีจ้า